ร้อยแปดสิบเก้า ร้อยเก้าสิบ
สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับวันนี้ก็กลับมาพบกับแทนธรรมชาติกับสถานที่ธรรมชาติธรรมชาติแบบนี้อีกนะครับตอนนี้นะครับเราอยู่กันที่จังหวัดนครนายกเอ้ยนครนายิกเอ้ยนครนายกเอ้ยถูกแล้วตอนนี้นะครับผมก็อยู่ที่จังหวัดนครนายกนั่นเองนะฮะตรงนี้เราอยู่ด้านหลังของอ่างเก็บน้ำห้วยปือนะครับผมจะมาทำอะไรที่นี่นะครับกับสถานที่ธรรมชาติแบบนี้อีกแล้วและด้านหลังของผมนั้นคือรถยี่ห้ออะไรรุ่นอะไรนะครับเดี๋ยวเพื่อนๆตามไปชมกันครับวู้ฮู้ ตึนตึนตึน โอเคครับ มาเริ่มกันที่ประเด็นแรกนะครับสำหรับผมที่สัมผัสกับเจ้า BMW F เจ็ดห้าศูนย์ GS คันนี้นะครับ สิ่งแรกเลยนะครับ หลังจากผมขึ้นไปคร่อมเนี่ยผมบอกเลยว่าเขามีน้ำหนักตัวนะครับที่ สองร้อยยี่สิบสี่ กิโลกรัมเท่านั้นนะครับ ตัวผมเองขึ้นไปแล้วก็รู้สึกโอเค ควบคุมได้ง่ายนะครับ ความสูงของเบาะของเขานะครับอยู่ที่ แปดร้อยสิบห้า มิลลิเมตรนะครับ น้องผมนะครับมีความสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ขึ้นมาขี่เนี่ยก็วางเท้าได้เต็มนะครับ ส่วนตัวผมแล้วไม่มีปัญหาแน่นอนครับ ผมสูง หนึ่งร้อยแปดสิบ สามารถควบคุมได้ ซึ่งผมบอกว่าความสูงระดับนี้เป็นความสูงที่สำหรับผู้ที่กำลังมองหาและเริ่มต้นนะครับขับขี่รถในแนว adventure เพราะว่าจะทำให้คุณนะครับมั่นใจและสนุกกับการขับขี่ได้มากยิ่งขึ้นนะครับหลังจากเราขึ้นไปคร่อมมันนะครับแล้วก็ขับขี่ออกไปเนี่ยผมจะบอกเลยว่าตัวรถนะครับมีการดีไซน์นะครับในส่วนของถังน้ำมันเว้านะครับต้นขาของเราเนี่ยหนีบอยู่กับถังได้เป็นอย่างดีนะครับแล้วก็ในส่วนของแฮนด์นะครับบาร์กว้างขนาดใหญ่เนี่ยทำให้ผมขับขี่ไกลๆแล้วรู้สึกไม่เมื่อยนะครับเป็นมิตรครับสำหรับมือใหม่เนี่ยผมว่าแนะนำเลย ในส่วนของการนำเข้ามาขี่ในทาง trail แบบนี้นะครับมิติตัวรถของเขานะครับหลังจากเราเปลี่ยนสรีระในการนั่งเนี่ยมาเป็นการยืนขับขี่นะครับตำแหน่งของหัวเข่าเรานะครับอยู่พอดีนะครับในจุดที่เขาเว้าให้นะครับสำหรับการหนีบถังแปลว่าเป็นการใส่ใจนะครับของทาง BMW นะครับขี่บนทาง trail แบบนี้ก็สามารถหนีบเข่านะครับกางแขนขับขี่ควบคุมได้อย่างมั่นใจครับแน่นอนครับแล้วผมคิดว่ามือใหม่ครับขี่ได้แน่นอนครับคันนี้เรื่องการควบคุมผ่านครับประเด็นที่สองนะครับเจ้าเครื่องยนต์ของ BMW F เจ็ดห้าศูนย์ GS คันนี้นะครับเขาก็ใช้บล็อกเครื่องยนต์เดียวกันนะครับกับ BMW เอฟ แปดห้าศูนย์ นะครับถึงรหัสเขาจะแตกต่างกันนะครับแต่จริงๆแล้วนะครับเขาใช้เครื่องยนต์บล็อกเดียวกันครับนั่นคือเครื่องยนต์สองสูบเรียงนะครับปริมาตรกระบอกสูบอยู่ที่ แปดร้ ร้อยห้าสิบสาม ซีซี นะครับ สี่ วาล์วนะครับระบายความร้อนด้วยน้ำครับ เจ็ดสิบเจ็ด แรงม้านะครับที่ เจ็ดพันห้าร้อย รอบนะครับสำหรับแรงบิดนะครับเขาก็อยู่ที่ แปดสิบสาม นิวตันเมตรนะครับที่ หกพัน รอบนั่นเอง แปดห้าศูนย์ กับ เจ็ดห้าศูนย์ เนี่ยเขาจะต่างกันที่แรงม้าครับกับแรงบิดนะครับแรงม้าของเจ้า BMW F แปดห้าศูนย์ GS นะครับจะมีน้อยกว่านะครับแต่เขาจะมาในรอบเครื่องยนต์ที่สูงกว่านะครับในส่วนของแรงบิดก็เช่นกันครับสำหรับ แปดห้าศูนย์ นั่นคือ character ของ BMW F แปดห้าศูนย์ นะครับถูกสร้างขึ้นมาเพื่อการผจญภัยอย่างแท้จริงไม่ว่าจะเป็น option ต่างๆนะครับเพราะฉะนั้นสำหรับ BMW F เจ็ดห้าศูนย์ คันนี้นะครับถูกสร้างมาให้เหมาะสมกับการนำไปขับขี่เดินทางไกลซะมากกว่านะครับแต่ถามว่าวันนี้นะครับผมก็ลองท้าทายนะครับโดยการนำเขาออกมาขี่ในทาง trail ที่มีความยากระดับหนึ่งเนี่ยผมก็ถือว่าเขาสอบผ่านนะครับถือว่าเป็นตัวจริงเรื่อง Adventure หายห่วงและแน่นอนครับสำหรับ top speed นะครับวันนี้ที่ผมเดินทางมาเนี่ยก็ทำได้อยู่ที่เท่าไหร่ไปชมครับ และในส่วนของอัตราสิ้นเปลืองน้ำมันนะครับที่ผมทำได้ในวันนี้นะครับก็อยู่ที่ ยี่สิบสี่จุดสี่ กิโลเมตรต่อลิตรนะครับก็ถือว่าเป็นอัตราสิ้นเปลืองที่เหมาะสมแล้วนะครับสำหรับปริมาตร ซี ซี ด้วยแล้วก็การเดินทางในวันนี้ก็ใช้ความเร็วค่อนข้างสูงครับเพราะว่าต้องเรียก top speed มาให้เพื่อนๆได้ดูกันระบบเทคโนโลยีนะครับที่เขาใส่เข้ามาในเครื่องยนต์บล็อกนี้ด้วยนะครับก็ในส่วนของ balance shaft เพลาข้อเหวี่ยงนะครับช่วยให้การขับขี่ของเราเนี่ย smooth มากยิ่งขึ้นครับไม่ส่งแรงสั่นสะเทือนขึ้นมาตรงนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งจุดนะครับที่ทำให้ผมขับขี่เดินทางไกลๆเนี่ยรู้สึกสบายมากๆนะฮะมาที่ประเด็นถัดมานะครับในส่วนของระบบช่วงล่างนั่นเองนะครับ BMW F เจ็ดห้าศูนย์ GS คันนี้นะครับเขาก็ให้ด้านหน้านะครับโช้ค telescopic ธรรมดานะครับขนาด สี่สิบเอ็ดมิลลิเมตรนะฮะในส่วนของด้านหลังนะครับก็จะเป็นโช้คเดี่ยวนะครับทำงานคู่กับ swing arm นะครับที่สามารถปรับความหนืดนะครับแล้วก็ความแข็งอ่อนของสปริงได้นะครับและถัดลงมานะครับในส่วนของวงล้อนะครับด้านหน้าและด้านหลังนะครับที่ให้มาเนี่ยก็จะเป็นวงล้อแม็กแข็งแรงทนทานแน่นอนนะครับ BMW F เจ็ดห้าศูนย์ GS คันนี้นะครับเขาก็ให้ในส่วนของระบบ เอ บี เอส นะครับแล้วก็ Traction Control มาด้วยครับสามารถเปิดปิดได้นะครับอยู่ที่ทางด้านซ้ายมือของประกับนะครับระบบเบรกครับด้านหน้านะครับเขาให้เป็นดิสคู่นะครับจานขนาดใหญ่ถึง สามร้อยห้ามิลลิเมตรนะครับมาพร้อมกับคาลิเปอร์นะครับลูกสูบคู่ส่วนด้านหลังนะครับก็จะเป็นดิสเดี่ยวนะครับมาพร้อมกับคาลิเปอร์ลูกสูบเดี่ยวนะครับขนาดจานอยู่ที่ สองร้อยหกสิบห้ามิลลิเมตรระบบเบรกทั้งหมดนี้นะครับเขาก็มาจากแบรนด์ดังครับอย่าง Brembo นะฮะคุ้มค่าคุ้มราคาจริงๆครับวันนี้ผมได้ทดสอบนะครับระบบ เอ บี เอส ทั้งปิดแล้วก็ทั้งเปิดซึ่งก็ทำให้เห็นนะครับว่าระบบ เอ บี เอส เนี่ยบอกเลยว่าเขาทำมาได้ดีมากๆครับ Traction Control ครับมีการตัดทำงานที่ยอดเยี่ยมมากๆนะครับนำลงมาขี่บนทาง trail อย่างเงี้ยเรายังสามารถเปิดได้นะครับเพราะเขามีการดีไซน์ออกมาให้ขับขี่บนทาง trail ได้ด้วยนะครับสำหรับระบบ Traction Control ชุดนี้นะฮะและในส่วนของโหมดขับขี่นะครับก็สามารถปรับเปลี่ยนได้ง่ายๆครับที่ปุ่มทางด้านขวามือของประกับนะครับจะเป็นปุ่มโหมดนะครับสามารถกดสวิตช์ได้ทันทีเลยนะครับก็คือ road และก็เลนนะครับหน้าปัดเรือนไมล์นะครับเขาก็บอกข้อมูลสำคัญสำคัญเยอะมากๆเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวเลขความเร็วนะครับรอบเครื่องยนต์นะครับแล้วก็ในส่วนของเวลาแล้วก็จับทริปได้นะครับ trip A trip B แล้วก็มีในส่วนของการแจ้งการวัดไฟต่างๆนะครับของกำลังแบตต่างๆนะครับ
Head down, don't Gelati, yeah, we running with the toes. Shawty like to sip up on the goose. White girl got me feeling like a loon. Looney Tune, we running with the loop. My goodness, might just run up and shop. Ice up in my smile, feeling cured. Yeah.
ประเด็นสุดท้ายนะครับผมก็จะมาสรุปเรื่องราวให้กับเพื่อนๆฟังกันนะครับสำหรับ BMW F เจ็ดห้าศูนย์ GS คันนี้นะครับเขาถูกดีไซน์และถูกสร้างขึ้นมาอย่างใส่ใจนะครับเพื่อให้เรานำออกมาขับขี่ท่องเที่ยวเพื่อนๆคนไหนนะครับที่กำลังมองหารถที่จะเริ่มต้นออกมาเดินทางเจ้า BMW F เจ็ดห้าศูนย์ GS คันนี้นะครับก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่ดีมากๆนะครับเพราะว่าหนึ่งการควบคุมต่างๆหรือว่าเทคโนโลยีต่างๆที่เขาให้มาเนี่ยเขา support ในส่วนของมือใหม่และผมต้องบอกเลยครับว่าเจ้า เจ็ดห้าศูนย์ คันนี้นะครับถึงจะเจอฝนหนักๆนะครับวันนี้ทางดินทางดำเขาสามารถพาผมมาถึงจุดหมายได้อย่างปลอดภัยนะครับตรงนี้แหละครับที่เป็นจุดสำคัญสำหรับผู้ที่ชื่นชอบการขับขี่ใน Adventure นะครับรถต้อง support ผู้ขับขี่และสำหรับราคาค่าตัวของเจ้า BMW F เจ็ดห้าศูนย์ GS คันนี้นะครับก็อยู่ที่ สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองครับถือว่าคุ้มค่าคุ้มราคาจริงๆครับสำหรับวันนี้นะครับผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับต้องฝากเพื่อนๆนะครับเป็นกำลังใจให้กับแทนธรรมชาตินะครับเพื่อที่จะรังสรรค์เรื่องราวต่างๆนะครับมาฝากเพื่อนๆกันอีกในคลิปต่อๆไปนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับแล้วก็คอมเมนต์กันมาเยอะๆนะครับอยากรู้เรื่องราวตรงไหนเพิ่มเติมนะครับเดี๋ยวผมจะเข้าไปตอบคอมเมนต์ให้นะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน See you.